วันนี้ผมจะมาถ่ายรถอู่ซุปเปอร์สยนต์ วันนี้ผมจะมาเดินอยู่ครับ รีวิวภายในผมก็ค่อยเปิดครับ เปิดไม่ได้ครับ เปิดตรงไหนก็ไม่รู้ ผมขอเปิดก่อนนะครับ นี่เปิดได้แล้วครับ ภายในเป็นอย่างนี้ครับ ภายในมันเป็นอย่างนี้เลยภายในมันเป็นอย่างนี้เลยครับ ภายในมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ มีพวงมาลัยด้วย ก็มีที่ แล้วก็ อันนี้ผมจะมารีวิวรถคันนี้ครับ ส่วนนี้ที่ ย่ำ อันนี้ ที่เบรก นี่ที่เบรกครับ อันนี้ที่เบรกครับ นี่ไงที่เบรก เบรกขึ้นไม่ได้ครับ ตอนนี้ ผมไม่รู้ว่ามันยังสตาร์ทเครื่องไม่ได้เลยครับ นี่ ที่ปิดที่เปิดเครื่องครับ ตอนนี้
ผมตั้งไม่ร้อยเอ็ดครับจากทีมงานอู่ซ่อมประเสริฐยนต์
ครับ วันนี้จะมารีวิวไปครับ มันคือรถอู่ซุปเปอร์สจุดครับ ถ่ายดีมากเลยครับขับก็ดีครับ แต่ทางในทางลงครับ เราจะมารีวิวภายในของมันกันเถอะ นี่เป็นประตูรถ อันนี้ยังไม่ ครับวันนี้จะมารีวิวอะไรในนี้กันครับ
ครับนี่
อันนี้นี่โคตรมืดเลยครับ
ผมภาพ
โคตรมืดเลยครับ อันนี้นี่โคตรมืดเลยครับมืดมาก โคตรมืดมากฮะ แล้วก่อนผมขอเปิดไฟก่อนนะครับ เพราะว่าเปิดไฟก่อนนะครับ ไฟมีอยู่ครับ อะไรนี่ มีอยู่ครับ ด้านหลังด้วยครับ ผมขอไปเปิดด้านหลังก่อนนะครับ ครับ วันนี้ผมรับบริการครับ วันนี้ผมรับบริการครับ ตรงนี้ก็ด้วย ภายในมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ภายในมันจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วพอเปิดก็อีกด้านหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ
ตู้นะครับนี่คือตู้
ประตูครับ เจอตู้ครับ ตู้ครับ
ที่ว่า
เจอตู้ครับ
งาม นะครับออกจากบริษัทเลย
ผมเอาของมาเปิดตรงนี้ก่อนครับ
ยางดีครับเสร็จเลย
ถ้าที่คนเสร็จไหม
ยกไว้ไว้ ยกไว้
แล้วมาเปิดตรงนี้ที่นี่นะ
ยางดีหกเซนเลย เปิดได้ยัง
รีวิว วันนี้ผมจะมาถ่ายแบบนี้ครับ
ยางดีหกเซนเลยนะครับ พี่เต้นเตะหน่อย พี่เต้นเตะหน่อย ใส่ไม้กันสั้นย่างดีนะครับ พี่เต้นเตะหน่อยนอกจากนี้สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถครับ
อันนี้ก็ซีนะครับ
อาชีครับ มันหมายเลข4เลยครับ
งานถึงงานหลายเลยนะครับ
9 5 4 5 6 8มันโทรมาได้ แค่9 5 4 5 6 8ครับ อันนี้ผมจะมาถ่ายนี่ผมจะมาถ่ายกันครับ ถ่ายแบบใหม่ครับ
ก็อายนะครับ
วันนี้ ไม่รีวิวหมดทุกกันครับ ผมรีวิวหมดทุกกันครับ วู้ วันนี้ผมรีวิวหมดทุกกัน ผมรีวิวหมดทุกกันครับ จากวันนี้ผมรีวิวหมดทุกกันครับ อันนี้ก็ด้วย โอ้มันท่อครับ มันท่อครับ โอ้ วันนี้ผมจะมาลง ตรงไหนดีวะ วันนี้ผมจะมาถ่ายครับถ่ายแบบไหนครับวันนี้จะมานั่งอยู่นี่กัน วันนี้ผมจะมาถ่ายแบบนี้ครับถ่ายแบบนี้ครับ แบบหล่อๆครับ ประตูก็เป็นแบบนี้ครับ ครับประตูก็เป็นแบบนี้ครับสตาร์ทแล้วครับ สตาร์ทแล้ว ซาซิยู ซา
เอาละเอาละบอกคนพ่อแล้ว
ปิดไว้เลย ปิดไว้แล้วไม่ต้องค่อยเปิด ค่อยเปิด นั่นน่ะปิดไว้เลยแล้วค่อยออก นี่ผมจะมาถ่ายแบบมืดๆครับ นี่ถ่ายแค่หัวครับ นี่ถ่ายแค่หัวครับ ว่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามา
อันนี้ผมจะมาถ่ายแค่นี้ครับ
บอกคนแล้ว
ครับแค่นี้